จ้า อ่ะ เรียบร้อยนะคะกับยำยกร้านค่ะ พักผ่อนด้วยค่ะ
เอา
เรียบร้อยค่ะหมูเดี๋ยวค่อยมา
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เจ๊หนึ่งก็กำลังใกล้จะเปิดร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเจ๊หนึ่งยำกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกับเมนูแรกกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
กับเมนูแรกนะครับ
แซลมอนพิเศษสามร้อยห้าสิบค่ะ
เจ้าเดิมสั่งเหมือนเดิมนะครับ
ไม่เหมือนวันนี้ไม่ได้กินเป็นลาบ
อ๋อวันนี้ไม่ได้เป็นลาบใช่ไหม
ใช่ปกติเขาจะกินเป็นยำแซ่บ
แต่เบิ้ลสามเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนพิเศษสามร้อยห้าสิบค่ะ
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
จ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปเลยนะครับ เจ๊หนึ่งเมนูอะไรครับ
หมึกไข่ไซส์ใหญ่ค่ะ
หมึกไข่ไซส์ยักษ์นะครับ เจ๊หนึ่งไซส์นี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ไซส์นี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปลาหมึกเราก็เริ่มต้นตั้งแต่ร้อยห้าสิบเนาะ
ได้ค่ะ
จนถึงสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ
สี่ร้อยค่ะ
แต่วันนี้ไม่มีสี่ร้อย
ใช่ค่ะ
มีเต็มที่ก็คือ สามร้อยห้าสิบนะครับ กุ้งสดนะเจ๊หนึ่งนะ
อันนี้หมึกไข่ใหญ่กุ้งสดแซลมอนไข่ปูไข่ปลาปลาร้านะคะ
ไซส์ยักษ์เลยนะครับ ทานสามสี่คนได้ครับเมนูนี้นะครับ สำหรับเมนูนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูตามป้ายนะครับเราเลือกได้เองเลยนะครับ
คิดเมนูขึ้นมาเองเลยก็ได้ค่ะเมนูตามใจปากนะคะ
เลือกแม้กระทั่งผักมาเช่นหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
มะม่วงข้าวโพดไหลบัวหรือผลไม้รวมก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะครับ
ว่าไงไม่มานานเลยนะ
ใส่อะไรต่อเจ๊หนึ่ง
ไข่ปูไข่ปลา
พี่พี่นกครับ มันไอสแลชหรือนี่เอาสองอย่างหรือว่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เอาอย่างละถุงใช่ไหม โอเคครับ
จ้ะตามด้วยแซลมอนนะคะ อันนี้หมึกไข่ไซส์พิเศษนะคะ กุ้งสดแซลมอนไข่ปลาไข่ปูค่ะ อ่าเมนูต่อไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าไปไหนแล้วไม่รู้คิวที่เจ็ด
เมนูต่อไปนะครับ
คิวที่เจ็ดอยู่ไหมคะ เป็นเม กุ้งสด พิเศษนะคะ บวกหอยแครงค่ะ จ้าเรียบร้อยนะคะ กุ้งสดพิเศษบวกหอยแครงค่ะ เมนูต่อไปจ้า
ต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนูนะครับ
ปูม้ากุ้งสดแซลมอนไข่ปลาค่ะ
อุ้ยไข่ทะลักเลย
อือหือมีไข่
ตัวเล็กแต่ไข่แต่ไข่เยอะนะเจ๊หนึ่ง
ก็ไม่เล็กนะ อันนี้เบอร์สี่โลนะ
อืม
กุ้งสด
วันนี้เป็นวันดีนะเจ๊หนึ่งนะวันเกิดเจ๊หนึ่งนะ
สอง สาม น้องครับ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ้ย ไข่ปลา
ขอตรงเขียงนะแม่
จะ ตามด้วยแซลมอนนะคะ กับปูม้า กุ้งสดแซลมอนไข่ปลาค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ สองสามสี่
เมนูต่อไปนะครับ
ปูม้าแซลมอน ใช่รวมเลยเจ๊ สี่ร้อยห้าสิบ
เอฟ ซี บอกว่าหนังแซลมอนเอาไปทอดกรอบได้เจ๊หนึ่งตากแดดแล้วนะ แต่ไม่เคยเก็บเลยนะ
<laughs> ไม่ได้ขยันเลย จ้ากับเมนูปูม้าแซลมอนค่ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ
ต่อไปเป็นเมนูห้าไข่นะครับ เมนูไข่สามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ สี่ห้าไข่หกไข่เลือกใส่ได้ตามใจชอบไข่หนึ่งเท่ากันใช่ค่ะ
ร้านเรามีทั้งหมดหกไข่
จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูห้าไข่นะคะ จะเรียบร้อยค่ะ
แซลมอนอีกแล้วนะครับ วันนี้แซลมอนออกดีนะ
แซลมอนพิเศษค่ะสองร้อยห้าสิบนะจ๊ะอันนี้
หนึ่งชิ้นก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จ้าสองสามเพิ่มตามขนาดเราจะเพิ่มชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แซลมอนพิเศษไหลบัวโคตรปลาร้าค่ะ คิวที่สิบสามอยู่ไหมคะ สิบสาม มีขอเสียงหน่อยนะคะถ้าอยู่ตรงนี้จ้า กับเมนูแซลมอนพิเศษจ้า
เมนูต่อไปนะครับ เมนูยกร้านนะครับ
ได้ คือหนีเลยนะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ เผ็ดแซ่บไหมหรือกลางๆ
ปกติวันกลาง เครื่องเยอะครับไม่ต้องกลัวครับ <laughs> บางคนคิดว่าใส่พริกเยอะนะ อาทิตย์นี้อยู่วันที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง จันทร์อังคารเหมือนเดิมนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่จันทร์อังคารค่ะ
แต่ว่าเมษาสงกรานต์เราไม่หยุดนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะขายสิบวันเต็มๆเลย หมึกไข่ไม่ได้เอา เดี๋ยวพี่หนึ่งเพิ่มแซลมอนให้นะ
เบิ้ลแซลมอนไปสองชิ้นนะครับ เพราะว่าไม่เอาหมึกไข่นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ เอาแซลมอนแทนไปเลย
สีเนื้อนี่มันสะท้อนกับไฟดีเกินนะเจ๊หนึ่ง
อือฮึ
เงาเลยฮะ อ่ะเจ๊หนึ่งอ่ะ
เรียบจ้ะ ยำยกร้านค่ะ นี่เลย
จ้ะ ต่อไปนะครับลาบหมึกไข่พิเศษนะครับ พิเศษนี่เท่าไหร่เจ๊หนึ่งพิเศษ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะครับ
ตอนนี้ใหญ่สุดก็สามร้อยห้าสิบ
เป็นลาบนะครับ ลาบหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ยำแซ่บก็ได้นะครับลาบก็ได้ ตัวคั่วเราคั่วเองนะครับ
จ้ะ กับเมนูยำแซ่บหมึกไข่ไซส์พิเศษนะคะ นี่เลย เมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปจ้า
เมนูห้ากระปุกค่ะ กับเมนูหมึกไข่ไซส์พิเศษนะคะ กุ้งสด ไข่แมงดา แซลมอนค่ะ
น้ำกระจาย
อ้าว เมื่อกี้เฝ้ากันอยู่เยอะแยะเลย ตอนนี้หนีกันหมดแล้ว
น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลา น้ำเชื่อม น้ำมะนาว
โอ้ตัดไหลบัวหน่อยเร็วใครว่างมาตัดไหลบัวเลย อะไรอ่ะ ยำมันไหนอ่ะไหนมาให้แม่ดูลายดิ เครื่องแดงคุกจดรายละเอียดอยู่ จ้ากับเมนูหมึกไข่แซลมอนกุ้งสดไข่แมงดาค่ะ จ้าเมนูต่อไปจ้า